สำหรับบางคนนะครับที่อาจจะใช้ iPad รุ่นเก่าอยู่ แล้วพอซื้อ iPad ใหม่เป็น iPad Pro 11 นิ้วมาใหม่เนี่ย จะพบว่าปุ่มเปลี่ยนภาษาที่มันเป็นรูปโล่บริเวณซ้ายล่างเนี่ยมันหายไปนะครับ ตอนนี้มันจะเป็นปุ่มอีโมจิแบบนี้แทน ซึ่งคุณจะเห็นว่ามันเปลี่ยนภาษาไม่ได้นะครับ วิธีการเปลี่ยนภาษาของตัวคีย์บอร์ดของตัว iPad Pro 11 นิ้วเนี่ยคือคุณต้องกดปุ่มอีโมจิค้างไว้ มันก็จะสามารถเลือกภาษาได้แบบนี้นะครับ ต้องกดค้างนะครับ แต่คุณก็สามารถนำปุ่มลูกโลกกลับมาได้เช่นกันครับ แต่ว่ามันต้องตั้งค่าเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ก็คือคุณต้องเข้าไปที่การตั้งค่าคีย์บอร์ดก่อนวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือปลดปุ่มอีโมจิค้างไว้แล้วไปที่ setting keyboard นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็มาดูตรงหน้า คีย์บอร์ดตรงนี้พวกภาษาคีย์บอร์ดเนี่ยคือคุณทำได้ 2 วิธีนะครับ ที่จะนำปุ่มลูกโลกกลับมา วิธีแรกก็คือลบคีย์บอร์ดอีโมจิทิ้งไปนะครับ โอเค อันนี้ผมลบออกเรียบร้อยแล้วนะครับ พอลบคีย์บอร์ดอีโมจิทิ้งไปเนี่ย คุณจะเห็นว่าลูกโลกกลับมาเลยครับ แต่ว่าคุณก็จะใช้ได้แค่ 2 ภาษา คืออังกฤษกับไทยใช้อีโมจิไม่ได้นะครับ ก็คือต้องยอมแลก วิธีที่ 2 ก็คือให้คุณเพิ่มภาษาเข้าไปนะครับ โดยกดปุ่ม add new keyboard ครับ ซึ่งคุณจะเพิ่มเป็นภาษาอะไรก็ได้นะครับสมมติคุณต้องการใช้อีโมจิเหมือนเดิม ผมจะเพิ่มอีโมจิกลับไป พอคุณเพิ่มอีโมจิกลับไปเนี่ยที่คีย์บอร์ดคุณจะพบว่ามันก็กลับมาเป็นปุ่มเดิม คุณก็ต้องเพิ่มภาษาเข้าไป ทีนี้เนี่ยบางคนบอกว่าก็ใช้อยู่แค่ภาษาอังกฤษกับภาษาไทยจะทำยังไง เพิ่มมันเป็นภาษาอังกฤษของแบบของประเทศอื่นนะครับ ซึ่งรูปแบบการวาง คีย์ต่างๆเนี่ยมันก็จะไม่ได้ต่างกันอยู่แล้วนะครับ คุณก็เพิ่มถ้าใกล้เคียงของ US หรือว่าอังกฤษของสหรัฐมากสุดก็คือเป็นอังกฤษ UK หรือว่าอังกฤษของ ประเทศอังกฤษนะครับ ก็จะใช้งานได้แล้วครับ พอคุณเปิดคีย์บอร์ดขึ้นมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นรูปโล่แล้วครับแต่คือทีเนี้ยคนอาจจะต้องกดผ่านคีย์บอร์ดภาษาอังกฤษ 2 ครั้ง ถึงจะไปที่ภาษาไทยหรือว่าอีโมจิได้ ซึ่ง อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบแล้วครับ บางคนอาจจะบอกว่ามันดู ยากนะ ที่จะต้องแบบว่ากดปุ่มถึง 2 ครั้งถึงจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้ แต่บางคนก็บอกว่ามันก็ง่ายกว่าการที่จะต้องมากดค้างแล้วเลือกภาษาแบบนี้ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ตอนนี้วิธีเนี่ยมีเท่านี้ อีกวิธีหนึ่งเนี่ยก็คือเปลี่ยนคีย์บอร์ดไปเลยครับ ก็คือไปโหลดเป็นคีย์บอร์ดตัวอื่นมาใช้นะครับ โหลดคีย์บอร์ดตัวอื่นมาใช้เนี่ยคุณก็search ใน App Store ได้เลยนะครับ ตัวหนึ่งที่พอจะใช้งานได้ก็คือ Gboard หรือว่าเป็นคีย์บอร์ดของตัว Google นะครับ ซึ่งก็ฟรีนะครับ ซึ่งเราก็จะโหลดมาให้ดูกันนะครับ ก็พอเราโหลดแอป Gboard มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กด Open เข้าไปเลยครับ พอเรากด Open เข้ามาในแอปแล้วนะครับ เราก็เริ่มทำตามแอปแล้วกด Get Start นะครับ มันก็จะให้มาตั้งค่าตัวคีย์บอร์ดตรงนี้นะครับ เราก็กด Add New Keyboard แล้วก็มี Third Party Keyboard นะครับ เราก็เลือกเป็น Gboard ตรงนี้ไป ก็มันก็จะบอกว่าให้เรากดปุ่มลูกโลกค้างไว้แล้วก็เลือก Gboard ทีนี้มันก็จะเป็นคีย์บอร์ดของ Google แล้วครับ ปัญหาเนี่ยพอคุณ add Gboard มาแล้วเนี่ยคีย์บอร์ดมันก็จะยังรวมอยู่กับคีย์บอร์ดของ iOS อื่นๆ ซึ่งอันนี้คุณก็ต้องไปเอาคีย์บอร์ด iOS ออกนะครับ คุณก็ไล่ delete ทิ้งไปให้หมดเลยครับ ก็พอคุณไล่ delete จนเหลือ Gboard อย่างเดียวแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นการเท่ากับว่าคุณใช้คีย์บอร์ดของ Google หรือว่า Gboard อย่างเดียวแล้ว พอเวลา คุณมาเปิดคีย์บอร์ดมาอะไรจะพิมพ์เนี่ยมันก็จะเหลือแต่คีย์บอร์ดของ Google แล้วครับ อย่างกับที่คุณเห็นนี้ แต่ทีเนี้ยคีย์บอร์ดของ Google เองเนี่ยมันก็จะมีภาษาอังกฤษมาให้อย่างเดียว คุณต้องเข้าไปตั้งค่าก่อนนะครับ ก็กดปุ่มรูปโล่ค้างแล้วก็ไปที่ Setting ตั้งค่านะครับ แล้วก็ Add Language หรือว่าเป็นการเพิ่มภาษานะครับ แล้วก็ไทยหาภาษาไทยได้เลยครับ ไทยเรียบร้อยครับ ทีนี้ก็พร้อมใช้งานแล้วครับ พอคุณตั้งค่าเพิ่มภาษาไทยเรียบร้อยแล้ว คุณก็จะสามารถใช้งานคีย์บอร์ด Gboard ที่มีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษโดยยังใช้งานอีโมจิได้เหมือนเดิม มีปุ่มอีโมจิแยกต่างหากเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับ ที่ใช้แทนคีย์บอร์ดของ Apple ได้เป็นอย่างดีนะครับ แต่ว่าคุณก็อาจจะสูญเสียบางฟีเจอร์ที่มันมีในคีย์บอร์ดของ iPadOS หรือว่า iOS ไปนะครับ อันนี้เนี่ยเราก็ต้องเรียนรู้ฟีเจอร์ของแต่ละคีย์บอร์ดกันไปนะครับ อย่าง Gboard เองก็จะมีฟีเจอร์ของมันเอง แล้วก็คีย์บอร์ดเจ้าอื่นๆด้วย อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบต้องศึกษากันไปครับ ก็น่าจะเท่านี้นะครับ ใครที่สงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามไว้ได้นะครับ ใครที่ชื่นชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ